ก๊อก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 ข่าวดีของนักเรียน Canada ค่ะ ใครที่วางแผนกำลังเรียน Canada นะคะ หรือว่าเรียน Canada อยู่นะ อัปเดตนะคะ อยากจะขอ ที อาร์ วี นะคะ นั่นก็คือ Temporary Resident Visa นะคะ น้องๆที่เรียนอยู่และมีการต่อ Study Permit นะคะ ที่ Canada Study Permit ตัวที่น้องๆต่อเนี่ย automatic ได้ ที อาร์ วี เลยนะคะ ไม่ต้องขอวีซ่าแล้วนะ ถ้าจะออกนอกประเทศ อยากจะกลับไทยมาเที่ยวบ้าน อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องๆจะได้วีซ่าติดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ กับตัว study permit เพราะฉะนั้นออกนอกประเทศได้เลย เมื่อก่อนอาจจะต้องอาได้ study permit แล้วเนี่ยมาขอวีซ่ามาติดเล่มอีกนะคะ โอ้โห มีทั้งค่าใช้จ่ายแล้วก็มีทั้งเวลาที่รอเนาะ ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือสามารถได้เลยนะคะ หลังจากต่อ study permit เนาะก็คือติดเข้ามาเลยนะคะ ดังนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่น้องๆต้องรู้ไว้ค่ะสองค่ะ ใครที่เคยไปเรียน Canada มานะคะ เคยไปเรียนที่นั่นแล้ว แล้วมีการต่อ study permit อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มี การอ่ะกลับมาที่ไทยหรืออะไรก็ตามเนาะกลับมาแล้วก็ได้นะคะ น้องๆสามารถขอ ที อาร์ วี ได้นะคะ เสียเพียงแค่ เจ็ด เหรียญเท่านั้นนะ น้องๆ ก็คือจะได้วีซ่าท่องเที่ยว Canada ไปเลยนะคะ ทุกคน แล้วกรอกง่ายมากๆนะไม่มีอะไรเลยนะคะ เข้าไปกรอกแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ ดังนั้นใครเป็นศิษย์เก่า Canada นะคะอ่ะไปเช็คกันดีๆนะ เข้าไปกรอกได้เลยนะ จ่ายแค่เพียง เจ็ด เหรียญเท่านั้นนะคะ น้องๆ ก็ได้วีซ่า ท่องเที่ยว Canada ไปเลยค่ะ